ในส่วนของค่ำคืนนี้นะคะ ท่านสามารถร่วมสนุกรับชมและก็รับฟังบทเพลงเพราะๆนะคะ ไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ในส่วนของพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะคะ ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเรามีเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นเซอร์ไพรส์อะไรคะพี่ออม
นะฮะเดี๋ยวเราชมกันเองดีกว่านะครับในลำดับต่อไปนะครับถือเป็นการส่งท้ายในช่วงของพิธีการนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าการสายงานภาคกลางและใต้นะครับคุณชาติชายภูมิรินทร์ให้เกียรติขึ้นร้องเพลงด้านบนเวทีครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญท่านผู้ว่าการสุภชัยเอกอุ่นนะคะ ได้ตีกลองโชว์พลังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะโซโล่อ่าใช่ค่ะก็เซอร์ไพรส์นะคะ
เซอร์ไพรส์โอ้นะฮะ
ซึ่งวันนี้เองก็เป็นโอกาสอันดีที่หลาย ๆ ท่านนะคะ จะได้เห็นการโชว์ฝีไม้ลายมือนะคะ ของท่านผู้ว่าการด้วยนะคะ
นะฮะในโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเวลาเซตสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะ เราเตรียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ
นะฮะทีมงานแจ้งมาแล้วนะครับมีเซอร์ไพรส์
ได้ค่ะ
big surprise นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับให้เกียรติโชว์กลองในวันนี้ฮะวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้บริหารระดับสูงขององค์กรจริงๆครับวันนี้
คนสุดท้าย
หกเพลงรวดนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะฮะโอ้โห
ผมก็จะ
นอกจากเป็นผู้บริหารที่เก่งกาจแล้วนะฮะยังเป็น
เอาเพลงนี้
ผู้มีความสามารถเรื่องของดนตรีอีกนะฮะน้องเบน
เล่นเพลง
อ่าเราขอด้านนี้สักครู่ครับ
เพลงคนสุดท้ายก่อนเหรอ เพลงอะไรเพลงเพลงคนสุดท้ายก่อนเหรอ หรือว่าจะเอาเสกโลโซเลยเอารอยยิ้ม รอยยิ้มนักสู้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยอันนี้มัน หรือจะคนสุดท้ายก็ คนสุดท้ายของอาชีพศักดิ์ เอาเพลงอะไร รอยยิ้มนักสู้รอยยิ้มสู้กันอีกอัน งั้นขอ รอยยิ้มนักสู้นะ
อ่ารอยยิ้มนักสู้ไปนะเนี่ยมีเนื้อละ
ใช่
สุดท้ายก่อนละ เอาคนสุดท้ายก่อน
คนสุดท้ายก่อนคนสุดท้ายก่อนโอเคโอเคคนสุดท้ายก่อนได้
ร้องได้ไหมเนี่ย
อ๋อสบายอยู่แล้วจะเริ่มบอกเลยนะ
ไม่เนี่ยนะให้ให้ไม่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 ได้
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
ฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไหร ฉันรักเธอ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไปเข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ แต่ฉันก็เจอเรื่องราวหลายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืน กำกืนฝืนทน เกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ ครั้งแรกเจอเธอควรเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักแรกเจอเธอควรเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ ยืนยันด้วยใจพัก รักแน่นหนัก ไม่แปรผัน รำพันเพลงรักเป็นสื่อ วนไม่ตรีตอบรักฉันคงคลายใจเศร้าหมอง โปรดเธ คนดีก่อนจะสายไป รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรงเศร้าหมองหวังเพียงท้องรักเดียวตลอดไป ขอเธอเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน รักจริงแท้แน่นอน ยืนยันด้วยใจพัก รักแน่นหนักไม่แปรผัน รำพันเพลงรักเป็นสื่อ วอนไมตรีตอบรักฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเธอคนดีก่อนจะสายไป รักแต่เธอ หลงรักเธอจึงตรงเศร้าหมองหวังเพียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน รักจริงแท้แน่นอน
นี่รักบอลบอลนี่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ฉันคนอย่างตัวฉันใครจะมาสนใจ คนสวยคนที่ดีพร้อมเข ก็มองข้ามไป เพราะฉันมันเป็นคนแบบปอนปอนทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ใด ชีวิตไปวันวันได้แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียง ยามเหงาเราก็ทนเอาเราเกิดเป็นผู้ชาย
เจี
ยมไว้ได้แต่เจียมหัวใจได้แต่คอยสักวัน และแล้วมาเจอคนแบบปอนปอนเหมือนกัน ตัวฉันจึงมีคนรู้ใจ ไปไหนก็ไปพันต่างก็รู้ในใจกันเรามั่นใจ
เราจะฝ่าฟัน เรารู้เรามีกันและกัน เราจะแบ่งปัน จะบวกใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว
อยากเหงา
ได้แต่ทนเอาเราเกิดเป็นผู้ชาย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เจียมไว้ได้แต่เจียมหัวใจได้แต่คอยสักวัน และแล้วมาเจอคนแบบปอนๆเหมือนกัน ตัวฉันจึงมีคนรู้ใจ ไปไหนก็ไปกันต่างก็รู้ในใจกันเรามั่นใจ ไปไหนก็ไปกันต่างเรารู้ในใจกันอย่างนี้
ครับผมครับ
ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชี
วิตฉันยังไม่มืดลง แต่ความรักยังเคยมีมั่นคง ตลอดมาต้องทวนกลับคืนมา ต้องยกไปบนทาง
หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ก็เศษเงิน
เดินทางที่ผ่านมา
เพียงเมตตาฉันบาง เป็นครั้งคราว
ในโลกความมืดอันลึกล้ำคงสดับรับได้แต่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน
ว่าจะมาพบกับความหมายจะหายใจเหลือตัวยังข่าวร้อน
ยังมีวันเห็นดวง
ตะวันลอยจะหัวนอนนิ่งเฉย
อยู่ทำไม
จึงมาเป็นว่าที่พกมาเนจร เที่ยวเล่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา จึงมาเป็น วันนี้พกพเนจร เที่ยวเล่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา
ตัวแทนความมืดมิด ฉันใช้ชีวิตที่เกิดมา เพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา
ช่วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบท
เพลงโลกมืดแห่งความหมายจะกูก้องร้องไปไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ใครฟัง ฉันก็ยังมีคน
ที่เข้าใจ
ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคน
เข้าใจ
ที่เข้าใจ
เดี๋ยวเราไปนิมนต์พระกัน
คนตีกลองสุดยอดกว่า
เดี๋ยวไปนิมนต์พระ หลวงพ่อกฟภไม่มาขอหลวงพ่อคูณเลยได้ไหมครับ ไม่เป็นไรเยอะอยู่ที่ ร้องได้บอกว่า เมตตามหารวยแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหล กันมาทำบุญรับพรหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลและประพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยจะถูกหวยเบอร์ใหญ่ เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม อุ้มเอาไปแช่น้ำมนต์ ลูกค้ามากมีทั้งรัฐมนตรีสสก็มากมาย ขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกให้นายรุ่นกูให้มึงทั้งนักมวยนักเลงนักเล่นดาราดวงเด่นสถานหน้ามึง หลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดี ชั่วดีอยู่ไหนกันโลกมาเก็บปกป้องจำไว้ให้ดี ชั่วดีอยู่ไหนกันโลก
เขตปกป้องจำไว้ให้ดี เข้ามาพวกรัฐมนตรีโซโซตัวดีกูจะให้พร ให้นั่งอยู่ในสภา อย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร แหวนผ้าเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจะเดินขบวน
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก็บปกป้องจำไว้ให้ดี ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก็บปกป้องจำไว้ให้ดี เอามาพวกรัฐมนตรีโซโซตัวดีกูจะให้พร
ไปนั่ง อยู่ในสภา อย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร
แหวนฟ้าเป็นอุทาหรณ์
ประชาชนเดือดร้อน
เขาจึงเดินขบวน
สังขารา ยศสังขาย่อมมีผ่านผล การเมืองย่อมมีตีรวน ตีตัวแหกตาประชาชน
รวมพ่อท่านเบื่อจะตายสร้างรุ่นสุดท้าย
รุ่นแช่น้ำมนต์ ให้กล้ามีประสิทธิผล
เตะตูดทีละคนไล่เสนียดจันไร ปรบมือเสียงดังครับมือกลองกิตติมศักดิ์ด้วยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการอย่างสูงครับขอบคุณท่านผู้ว่าการครับที่ร่วมสนุกด้วยครับ
คืนไมค์คืนไมค์
สนุกไหมคะ เซอร์ไพรส์จากท่านผู้บริหารนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่าการท่านรองผู้ว่าการนะคะท่านผู้ช่วยผู้ว่าการทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม ครับเอาอีกไหมครับ <laughs> โอ้โห
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ พิธีกรขออนุญาตคั่นเวลาแห่งความสนุกสนานไว้เพียง สามสิบ วินาทีเป็นการปิดเวทีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ในส่วนของในวันนี้นะครับเราจะอยู่ได้จนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ กำหนดการของเราคือ ยี่สิบสองนาฬิกาบอกไม่พอขอต่อเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราคิดแล้วว่าวันนี้นะคะ จะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะ
ครับในครับในส่วนของพิธีกรนะครับผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านนะครับถ้าในส่วนของความสนุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมผมขอส่งต่อเวทีนะครับให้กับวงจิมมี่มิวสิกนะฮะเดี๋ยวสนุกกันยาวๆ ได้เลยครับ